แหมยิงกบแล้วมึงชัดจังเลย
พื้นมันสะท้อนไงเฟิร์ส
มันโดนฝุ่น มันโดนฝุ่น มันฝุ่นลงฝุ่นลงทอง โชว์แม่งดึงหน้างาน
กรีดกรีดกรีดเร็วกรีดอ้า มันจะเป็นว่า
เอาไว้ถ่ายตอนสำคัญดีกว่าเพราะแบตจะหมดแล้ว
แม่งยิงไม่ติดเลยประเด็น มันไม่รู้จะได้
ใช่นะคะ
พื้นไว้ ไม่เข้าตาเลย
1 2 3กองพันทหารสีแดงพร้อมรายงานตัวครับ
เออได้
ตามระเบียบพัก เยี่ย ฐานฝึกที่หนึ่งร่วมกายร่วมใจร่วมกายร่วมใจ ขอให้ทุกท่านพร้อมบุกลุยไปร่วมกายร่วมใจครับผม รวมกาย
รวมใจเพื่อเป็นจมะของเรา เธอนำเอาไว้งามเพื่อเป็นจมะเพื่อเป็นจมะของเรา อย่าให้ใครลบหลู่เราพวกเราต้องทำความดีเพื่อเกียรติที่ดีแก่เบน เราลูกเบน เธอเบนพวกเราให้เกียรติแก่เบน
1 2 3 4 5 6 7 8รวมกาย
รวมใจเพื่อเป็นจมะของเรา เธอนำเอาไว้ให้งามเพื่อเป็นจมะเพื่อเป็นจมะของเรา อย่าให้ใครลบหลู่เราพวกเราต้องทำความดีเพื่อเกียรติที่ดีแก่เบน เราลูกเบน เธอเบนเราให้เกียรติแก่เบน
กองพันทหารสีแดงเดี๋ยวตั้ง ตามระเบียบพัก
โอ้โหเนียนเนียนเลย โคตรเนียน
ฐานฝึกที่สองใต้ร่มไทรงาม
ใต้ร่มไทรงาม ใต้ร่มไทรงามเก้า 1 2
ชื่อเราอาจองค์ พวกเราไม่ไร ชื่อเราอาจองค์มหาราช
เรียกกันมือ1 2 3อาร์มี่พร้อมนับ1 2 3 4 5 6 yes sir ไปครับไปหาจะมาเราวีพวกเรานี้จะมาชิงชัยนับ1 2 3 เบญจมหาราช
แม่งตลอด ทุกงาน
เรียกกันมือ1 2 3อาร์มี่พร้อมนับ1 2 3 4 5 6 yes sir ไว้ ใครมาเราเองกล้าดีก็ลองดูศักดิ์ศรีของกูสู้มันสู้มันนับ1 2 3เอ้าลุก
พวกเราลุกขึ้นชูน้ำชัยสู้จนจะตายอยู่ไทยอยู่ข้างหน้า พาวุ่นนำทำให้เราพาตายตายเลือดเราสีแดง
พี่ปอเดี๋ยวสวย
อาร์มี่พร้อมนับ1 2 3 4
นึกว่าพระจันทร์
5 6 yes sir
ฝุ่นนะครับไม่ใช่พระจันทร์
แถวตรง ตามระเบียบพัก ฐานฝึกที่3ฐานทดสอบกำลังใจ ทดสอบกำลังใจ
รู้เลย รอปีนี้รู้กันทุกคน
ไปหาควันตาวันนี้น้องจ่าพี่ล่าไก่ล่าไก่จับใบแดงมาหนึ่งใบเห็นที่พี่ชายต้องไปก้มกลองก้มกลองพี่เป็นทหารหันกาต้องฟันต้องฝ่ากับข้าศึกข้าศึก ออกเวรยามตอนดึกๆเช้ามาต้องฝึกให้แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง ไม่ค่อยมั่นใจซาแต่แบบ ใจ ถอยถอยทุกทีฉันจะแบบว่ายิ่งใจยิ่งสั่นยิ่งใจยิ่งสั่นยิ่งใจยิ่งสั่น กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ ไหนใครว่าไม่กล้าเข้าไป เลยก็ยังไหวเธออย่าถอยถอยไปซะก่อนเดี๋ยวรู้กัน
วิ่งเลย
หนึ่งสอง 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 ตามระเบียบครับ เยี่ย วินัยคือหัวใจของทหาร แล้วต้อง พักประจำชั่วโมง พักประจำชั่วโมงเฮ้
Was staring at her. She hit the floor. Next thing you know, Shawty got low, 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 low.
ยามศึกเรารบยามสงบเรารัก
กลางไม่เล่นแล้ว ไหวอยู่ นี่แหละรอเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่
คนช้าหนึ่งนายอีก5 นาทีรวมจับคนช้าหนึ่งนาย จับคนช้า
ดันเดินหน้าเตรียม ปฏิบัติ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรที่กองพันทหารสีแดงที่กองพันทหารสีแดงทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ไหวทำไม่ไหวทำไม่ทันทำไม่ทัน จัดแถว แถวตรง ซ้ายหัน 1 2 1 2 3 4
สองบังเขาเรียกสิบโทปิดเป้ปิดฐานเดินมาของสุราเดือมนิดแห้งเยอรมันอีก2-3 วันเราจะไปอังกฤษหนูจ๋าอย่าเดินตูดติดจะไปอังกฤษแล้วแม่ขนตางอน
1 2 3 4 1 2 3 4 ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้ายชาเอ๋ยชาพลทหารหน้าตาไม่หวานชวนสาวอิงอ่อน
ชาเอ๋ยชาพลทหารหน้าบาไม่หวานชวนสาวอิงอ่อน
หน้าดาหน้าแดงหน้าหญิงตาแดงกลางแดดร้อนร้อน
ฝึกกันหน้าดาหน้าแดงทาหญิงทาแทงกลางแดดร้อนร้อน
ขาขาวไม่มีให้เลี้ยวมองขาเขียวเขียวพวกเดียวไปก่อน
ขาขาวไม่มีให้เลี้ยวมองขาเขียวเขียวพวกเดียวกันไปก่อน
ยังมีสาวนางสบตาตันลูกดาราแปะฝาหัวนอน
ยังมีสาวนางสบตาแปะรูปดาราแปะฝาหัวนอน
กลางคืนพอเพื่อนนินทาลูกดารามาวางข้างหมอน
กลางคืนพอเพื่อนนินทารูปดารามาวางข้างหมอน
ยิ้มกับลูก
จูบกระดาษ ทั้งฝันทั้งวาดวิมานแล้วนอน สองบังเขาเรียกสิบโท ปิดเป้ปิดตาเดินมาของสลาดื่มนิด แห้งเยอรมันอีก2-3 วันไปอังกฤษ
1 2 3 4
เกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดโดยแรงระเบิดทำให้รถกระเด็นไปไกลกว่า 30 เมตรพังเสียหายยับเยิน
คลาสสิกไหม ก็ตกใจนะไม่ใช่อะไร
ขอให้เธอหลับฝันดี
กินที่คุ้นเคย
คืนนี้ไม่ต้องห่วงตรงนี้ฉันจะดูแลด้วยชีวิต ของฉัน คณะสีแดงขอสรรเสริญวีรบุรุษผู้กล้าที่ยอมพลีกายเพื่อผืนแผ่นดินไทย คณะสีแดงขอขอบคุณครับผม
ขอเสียงปรบมือ
การเดินคอยนะครับ
บอกแข็งแรงมากขอเสียงปรบมือให้ทุกคณะอีกรอบนึงค่ะ
พาทหารตกใจเสียงระเบิด โอ้ยขาตายแล้ว